สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ พวกเรากำลังเดินทางไปฟาร์มไก่ไร่ราชันค่ะ
เนื่องจากพี่ต้นเลี้ยงไก่เหลืองขาวตั้งแต่ปี 35 ก็นับเวลาตอนนี้ก็ 31 ปีนะเริ่มจากการเลี้ยงไก่จนประสบความสำเร็จจนเป็นยุคแรกๆของเหลืองหางขาวพิษณุโลกแล้วตอนนี้พี่ก็มารู้จักกับพี่ต้นแต่งตั้งให้พี่เป็นผู้จัดการฟาร์มเป็นผู้จัดการฟาร์มตรงนี้ก็เป็นศูนย์เรียนรู้ผลิตไก่เหลืองหางขาวของจังหวัดพิษณุโลกเหลืองขาวแล้วก็ไก่ตั้งไก่ต่อ ว่าฟาร์มไร่ราชันเนี่ยมันแบ่งเป็นเขาเรียกกิจการของฟาร์ม แบ่งเป็นอันดับหนึ่งนะครับอันดับหนึ่งก็คือฟาร์มผลิตจะอยู่ข้างในที่เราไปดูกันตรงนั้นฟาร์มที่2ก็คือฟาร์มรับซื้อไก่กิโลตรงนี้ตลาดกลางค้าสัตว์ปีกฟาร์มไร่ราชันฟาร์มที่3ก็คือฟาร์มหน้านั้นเป็นฟาร์มสำหรับไก่เหลืองขาวชุด VIP ที่ส่งออกต่างประเทศแล้วก็ที่ฟาร์มก็จะมีลูกเป็ดบาร์เบอรี่ครับแล้วก็ลูกไก่พื้นเมืองลูกไก่พื้นบ้านก็ลูกห่านไก่งวงไก่ต๊อกนกหัวจุกนิดหน่อยแล้วก็มีหมูแคะมีม้าอยู่ข้างหน้า ไม่มีรั้วกั้นไม่มีโจรขโมย เพราะเราไม่อยากจะทำให้เราเป็นกรอบนะเพราะว่าฟาร์มมันจะไม่มีกรอบถ้าเรามีกรอบปุ๊บมันจะคิดอะไรไม่ออกเป็นมิตรกับใครจะไม่มีศัตรู แจกไข่แจกเป็ดเขาให้ไปกินชาวบ้านเขาก็รอบๆเขารู้จักหมดแล้วเขาก็ไม่คิดร้ายกับเรา
พี่เติ้ลในการทำงานในการทำฟาร์มอะค่ะประมาณไหน
Passion เนาะเลี้ยงสัตว์เนาะก็พี่ก็ชอบตั้งแต่เด็กๆแหละก็เกิดจากการชอบไปแบบไปเที่ยวตลาดเนาะก็จะมีลูกไก่ย้อมสี ลูกไก่ย้อมสีลูกเป็ดอย่างเงี้ยพี่ก็อยากได้อยากเลี้ยงอยากเล่นอะไรเงี้ยพี่จะไม่ชอบหุ่นยนต์ไม่ชอบตัวการ์ตูนอะไร
ค่ะ
ชอบสัตว์แต่อยากเลี้ยงอ่ะพ่อก็ซื้อให้ลูกเป็ดแล้วก็ลูกไก่มาเลี้ยงเล่นนะมันก็เกิดการเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ตั้งแต่เด็กๆสุดท้ายมันก็ตายหมดเพราะเราไม่มีความรู้รู้แค่ชอบอย่างเดียว ถึงเราจะมีเงินซื้อแต่เราไม่มีความรู้เนี่ยมันก็ทำให้สัตว์ตาย ทำฟาร์มมันจะไปเร็วไม่ได้ เพราะว่าเราต้องก้าวทีละขั้นก้าวทีละก้าวและก้าวแบบไม่ล้ม
Passion ของพี่เติ้ลนะคะเกิดขึ้นได้อย่างไรแล้วก็กว่าจะทราบว่าเป็น passion ที่ใช่เนี่ยค่ะใช้เวลานานไหม
Passion ที่ใช่ชอบไก่เหลืองหางขาวเพราะว่าเป็นไก่ของพระนเรศวรนะครับ เริ่มต้นได้อย่างไรนั้นก็อยู่ดีๆมันจะเข้ามาเอง เราปล่อยให้มันเข้ามาเองพอเข้ามาเองปุ๊บมันก็ไปของมันเอง ถ้าทำไก่เหลืองหางขาวเนี่ยให้มันเป็นก็จะเผยแผ่บารมีของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะครับให้คนไทยเนี่ยได้รู้จัก ไก่เหลืองขาวของพระนเรศวรเนี่ยให้ประจักษ์ในทั่วไทยเลยแล้วก็สำหรับต่างชาติก็ให้รู้ว่าต่างประเทศทุกประเทศให้รู้ว่ามันเป็นไก่ของใคร ไก่เหลืองขาวเนี่ยมันเป็นยังไงทำไมมันสวยทำไมมันมีมูลค่าตอนนี้พี่ว่า คนไทยแล้วคนต่างประเทศยังรู้จักเป็นที่เป็นแฟนก็น้อย
ทำสร้างรายได้อย่างไรบ้างให้กับที่ฟาร์มและตัวเอง
การเลี้ยงฟาร์มก็สร้างรายได้ของกันมันมีมูลค่าของตัวมันอยู่แล้วอยู่ที่ว่าผู้นั้นจะ ได้ซื้อไปตอนไหนบางคนซื้อไปแล้วเลี้ยงไม่ได้ก็มีนะครับ มันต้องหมุนเลี้ยงฟาร์มไปได้อย่างไก่เหลืองขาวที่นี่ก็จะเลี้ยงขายตั้งแต่อายุ2 เดือนกว่าๆกับ3 เดือนนะครับก็เริ่มขายเพราะถ้าเราขายไก่โตปุ๊บมันจะ มันจะกินเวลานานซึ่งค่าอาหารแพงนะครับ
อืมเราต้องรีบ
และ มันต้องรีบขายแล้วก็หมุนเวียนในการใช้เงินตรงนี้ด้วยเพราะว่าถ้าเราเลี้ยงนานอันนี้เราไปขายราคาแพง คนรากหญ้าหรือว่าคนที่มีเงินน้อยเขาจะซื้อไม่ได้เราจะมีตลาดตั้งแต่ รากหญ้าจนถึงชั้นสูงเลย
สนับสนุนและปัจจัยอุปสรรคในการทำ Passion ครั้งนี้ค่ะ
อุปสรรคในการผลิตไก่เหลียงเราจะไม่ขายของที่ไม่ดีให้ลูกค้าแต่ในการผลิตเราต้องเก็บแต่ละชุดไว้เพื่อมาเป็นพ่อแม่พันธุ์รุ่นต่อไปซึ่งจะเก็บน้อยมากใช้ได้เนี่ยเราก็จะขายออกส่วนไม่ดีก็จะเป็นไก่เตรียมบริโภค ไก่ในไก่เตรียมบริโภคนั้นก็ไก่เหลียงขาวก็น้ำหนักตัวก็อายุประมาณ2 เดือนกว่าๆนี้ก็ได้โลเนี่ย ก็เป็นไก่เตรียมบริโภคไป
แล้วแต่ละรอบของการผลิตไก่เนี่ยครับคือเราจะไม่ได้มีอุปสรรคทางด้านการขายเลยคือไก่เราออกมาแต่ละรอบคือหมดเลย
ใช่ใช่ใช่เพราะว่าอย่างว่านะครับก็ไก่เราจะขายหมดตลอด
ก็คือเหมือนพูดง่ายๆว่าคือไก่ของทางฟาร์มเนี่ยก็คือไม่เพียงพอต่อการต่อลูกค้าเลย
ใช่ใช่ ลูกค้าบางคนเนี่ยมือใหม่ๆเนี่ยเขาจะ มาทางเราเยอะจากการ สื่อสารทางFacebook TikTok
แล้วอีก10 ปีข้างหน้าพี่วางแผนยังไงเกี่ยวกับฟาร์มนี้คะแล้วก็ชีวิตตัวเอง
10 ปีข้างหน้าใช่ไหมครับ
ในการเลี้ยงสัตว์
พี่อยากจะให้ที่เนี่ยเป็น เหมือนมาพิษโลกก็ต้องมาเที่ยววัดใหญ่ใช่ไหมแล้วจะซื้อของฝากก็ต้องถ้าอยากได้ของดีของพิษโลก signature ของพิษโลกก็คือหมาบางแก้วกับไก่เหลียงขาวแล้วก็กล้วยตาก อยากจะให้ มาที่ฟาร์มมาซื้อไก่เหลียงขาวหรือว่ามาซื้อผลิตภัณฑ์ของเรายังไม่รู้ว่าข้างหน้าจะเป็นยังไงแต่ว่าเราทำวันเนี้ยให้ดีแล้วมันจะตอบโจทย์ว่าวันหน้าเราจะไปทางไหน
Zero Project ก็คือแบบ ทำอะไรให้เกี่ยวกับชุมชนอะไรอย่างเงี้ยครับพี่คือพี่พอจะแนะนำหรือว่ามีข้อเสนอกันไหมว่า ถ้าเกิดอย่างพวกผมทำกระจายรายได้ให้กับชุมชนอะไรอย่างเงี้ยครับพี่ ขอคำปรึกษาเพิ่มเติมเกี่ยวกับงานที่จะทำหรือว่าแบบ พอจะแบบร่วมงานกับพี่เติ้ลกับและก็พี่ต้นในอนาคตได้อีกไหมครับพี่
ตรงนี้ได้เสมอครับเรายินดีรับที่นี่เพราะที่นี่จะมีนักศึกษามาฝึกงานทั้งมน.ราชภัฏราชมงคล
สวัสดีค่ะ เราจะไปหาไก่กันนะคะ หา passion ของเราต่อไปค่ะ
ได้มาพบคน